สวัสดีค่ะ คลิปนี้ติ๋งจะพามาทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้กันนะคะ ติ๋งทำน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เองใช้กับพืชผักในสวน แล้วก็ผสมน้ำให้ไก่กินนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นโรงเรือนไก่ เพื่อดับกลิ่นค่ะ เวลาโรงเรือนมีกลิ่นนะคะ เราผสม น้ำกับ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นนะคะ ใช้กับพืชแล้วก็ผักนี่ทำให้รากแข็งแรงแล้วก็ ผลดกนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ สูตรนี้ก็จะมีไข่นะคะ มีกะปิค่ะ แล้วก็ ผงชูรสนะคะ อันนี้ทำบ่อยจนใกล้หมดแล้วค่ะ แล้วก็ มีน้ำปลานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาลองทำกันเลยนะคะ ติ๋งใช้ไข่ฟองเล็กนะคะ เพราะว่า ทำไม่กี่ขวดจะทำให้ดู เราก็ตีเหมือนเราเจียวไข่เนี่ยค่ะ ผงชูรสช่วยมีกรดอะมิโนช่วยในการเร่งรากนะคะ ถ้าใช้ในกับพืชนะคะ ทำให้รากแข็งแรงนะคะ ต่อไปก็คือกะปินะคะ ไข่ฟองเล็กก็ใช้กะปิไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บี้กะปิให้แตกนะคะ กะปิน้ำปลาผงชูรสแล้วก็ไข่ ติ๋งคิดว่าน่าจะมีเกือบทุกครัวเรือนนะคะ วัตถุดิบหาง่าย ใช้เวลาหน่อยนะคะ จะใช้น้ำปลาร้าแทนกะปิก็ได้นะคะ บางสูตรค่ะ แต่ติ๋งใช้กะปิค่ะ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนนะคะ เปลือกไข่ค่ะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ บี้ใส่เลยค่ะ
Really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐.
เสร็จแล้วค่ะส่วนผสมเดี๋ยวไปกรอกใส่ขวดให้ดูนะคะ
시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
นี่นะคะ ติ๋งใช้ทั้งน้ำคลอง แล้วก็น้ำประปาค่ะ เป็นหมดนะคะ เป็นทุกขวดนะคะที่ทำอะค่ะ ทั้งน้ำประปาแล้วก็น้ำคลองค่ะ หัวเชื้อนะคะ พอใกล้หมดก็ขยายไปเรื่อยๆค่ะ เราพยายามทำให้อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ เราจะได้มีเวลาไปเขย่าขวดนะ นี่คือน้ำประปานะคะ ติ๋งจะทำให้ดูสูตรแรกกันนะคะ สูตรแบบมีหัวเชื้อแบบให้แดงเร็วค่ะ ไม่กี่วันก็แดงไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ใช้หนึ่งช้อนค่ะ นี่คือหัวเชื้อนะคะ ยังไม่เห็นค่ะ ใช้หนึ่งช้อนนะคะ อันนี้จะทำให้ดูแบบมีหัวเชื้อนะคะ ให้มันแดงเร็วค่ะ แล้วก็เติมหัวเชื้อลงไป สูตรนี้จะแดงเร็วหน่อยนะคะ แล้วก็กะปริมาณเอาค่ะ ไม่ตายตัวค่ะ แล้วก็ปิดฝาไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็เขย่าขวด ไม่ต้องเอาเอาน้ำมาถึงนี่นะคะ เอาน้ำประมาณนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นแก๊สนะคะ ขวดมันจะบวม ปิดฝาไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็เขย่าขวดนี้ค่ะ ตั้งทิ้งไว้ ตรงที่มีแดดนะคะ แดดลำไรก็ได้ค่ะ อ๋อ หล่นไปละฝานี้ นี่ค่ะ ปิดฝาไม่ต้องแน่นมากนะคะ เขย่าขวด นี่ค่ะ นี่คือการขยาย เอ่อ น้ำจุลินทรีย์สีแดงแบบมีหัวเชื้อนะคะ ถ้าเรามีหัวเชื้อค่ะ แบบนี้ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็แดงแล้วค่ะ ทำไว้ใกล้ๆบ้าน เราจะได้มีเวลาเออเดินผ่านแล้วก็เขย่าขวดนะคะ เขย่าขวดบ่อยๆ มันก็จะแดงเร็วค่ะ อันนี้จะทำให้ดูแบบ ไม่มีหัวเชื้อนะคะ เราจะเลี้ยงหัวเชื้อให้เป็นน้ำจุลินทรีย์นะคะ ไข่หมด อันนี้คือน้ำคลองนะคะ นี่น้ำคลองก็จะเป็นง่ายหน่อย น้ำประปาก็เป็นนะคะ แต่ต้องใช้เวลาค่ะ อันนี้ไข่หมดก่อนนะคะ จะให้ดูแบบ ทำน้ำคลอง นี่คือ ทำแบบไม่มีหัวเชื้อ เราจะทำหัวเชื้อนะคะ น้ำจุลินทรีย์ค่ะ อันนี้คือสูตรของติ๋งทำเองนะคะ แล้วก็เป็นนี่คือทำประมาณ สามสี่ วันแล้วค่ะ น้ำคลองเหมือนกัน นี่ เริ่มจะอมชมพูแล้วค่ะ อีกไม่เกินอาทิตย์น่าจะแดง ต้องใจเย็นๆนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเดือน สองเดือนหรือว่าเป็น ครึ่งเดือนนะคะ ต้องใจเย็นๆค่ะ นี่คือสูตรแบบ ไม่มีหัวเชื้อนะคะ เราจะทำหัวเชื้อเองอะค่ะ นี่ประมาณ สามสี่ วันนะคะ เริ่มอมชมพูแล้ว วันนี้ ติ๋งทำให้ดูขวดเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าไข่หมด นี่ค่ะทำแบบง่ายๆนะคะ ทำไว้ใช้ในครัวเรือน เพราะว่าวัตถุดิบเราก็มีในครัวเรือนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ